ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะคันนี้จัดโปร 5,000 นะฮะ ก็จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ คันนี้ก็ล้อ 15 นะครับ คันนี้พิเศษหน่อยลิ้น R18 นะครับ แต่หัวฉีดเป็น R20 นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ สำหรับ FREED ถ้าอยากให้ดีให้วิ่งดีขึ้นถ้ายังไม่จูนนะฮะใส่หัวฉีด R20 เลยนะครับ จะพอดีมากๆนะฮะ แต่ถ้าจูนแล้วก็จะดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่าวิ่งไงนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ไป Honda FREED นะครับ ลิ้น R18 หัวฉีด R20 นะฮะน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ นุ่มๆเลย โอเค ส่งงานครับ